งานนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ยินดีต้อนรับ สารบัญ มีดังนี้ตามข้อความที่ขึ้น แนะนำตัวมีดังนี้ ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน งานที่ได้รับมอบหมาย ผลงานรายวิชาฝึกประสบการณ์สมรรถนะ 31910 2015 การออกแบบสื่อดิจิทัล การออกแบบสื่อดิจิทัล กิจกรรมในสถานประกอบการ ความประทับใจ ขอจบการนำเสนอขอขอบคุณครับ